สวัสดีค่ะวันนี้ฟ้าพามาเที่ยวงานสะพานข้ามแม่น้ำแควนะคะ ประจำปี 64 นะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่ 17 จนถึงวันที่ 26 นี้ธันวานี้นะคะ เมื่อวานเนี่ยฟ้ามาเที่ยวแล้ว แล้วบังเอิญเจอนะคะเลยบังเอิญเจอด้วงทอดนะคะ หลายร้านเลย วันนี้ฟ้าก็เลยจะมาทำคลิปให้ดูว่า การที่เราเลี้ยงเองหรือเอามาขายเองอะมีโอกาสไหมนะคะ ก็ลองเดี๋ยวฟ้าจะพาเข้าไปดูในงานด้วยเนาะจะเก็บบรรยากาศการ งานสะพานแบบนี้นะคะ มาให้ดูด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ ก็ของกินเยอะมากเลยนะ โรตีอะไรนะเขาเรียกโรตีเชชู มาเดินงานแบบนี้ก็ต้องเกาลัดเนาะ เกาลัดอ๋อไก่ย่างด้วยไก่ย่างคอนหนอเบคอนยักษ์เบคอนยักษ์เป็นคอนใหญ่ อันนี้คือมินิแพนเค้ก กินเค้กแบบ เดินเข้ามานะคะ ก็เดินเข้ามาในงานก็เจอร้านแมลงทอดร้านแรกเลยนะคะ ชื่อผาสุกค่ะฟ้ามาทุกปีน่ะเอ้ยไม่เคยมีด้วงทอดเนาะแต่ปีนี้เดินมาแล้วนะคะ เจอด้วงทอดนะ ลองถามพี่เขาว่าพี่เขาได้ด้วงมาจากไหนนะพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อบุภาค่ะ เป็นเจ้าของร้านผาสุกค่ะ
ฝากดัก ฝากร้านได้เลยแล้วใครมาเที่ยวให้แวะมาได้เลยค่ะ
ค่ะ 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 อยู่ที่งานสะพานข้ามแม่น้ำแควนะคะ คืนนี้เป็นคืนที่2นะคะ ใครจะมาเที่ยวก็ฝากร้านไว้ แวะเข้ามาชวนมาชิมด้วยนะคะ
ได้ค่ะ ก็ฝากร้านเนาะฟ้าขอถามนิดนึงค่ะ พี่ไปเจอด้วงได้ยังไงคะถึงได้เอามาทอดในร้านแมลงแบบนี้
ก็คือตอนแรกเลยนะคะ บ้านเพื่อนเขามีต้นมะพร้าวอยู่ใช่ไหมคะ แล้วทีเนี้ยเขาก็ไปดูว่าทำไมมะพร้าวเขาตาย เขาก็ไปดูที่ต้น แล้วเขาไปเจอตัวเนี้ยเขาไม่รู้ว่าตัวเนี้ยบินได้ตอนแรกอ่ะ เขาก็เลยหยิบขึ้นมาแล้วทีเนี้ยเขาเปิด
ค่ะ
YouTube ดู แล้วเขาเจอว่ามีคนเอามาเลี้ยงแล้วก็สามารถทานได้
ค่ะ อืม
แล้วเขาก็เลยเอาต้นมะพร้าวน่ะคือตายหมดเลย3ต้น มะพร้าวน้ำหอมด้วยนะ
อืม
เขาก็เอาตัวที่เขา กินต้นมะพร้าวเขาแหละ เอาหยิบขึ้นมาประมาณ10ตัวได้ แล้วเขาก็มาลองเพาะ พอลองเพาะเสร็จปุ๊บเขาก็เริ่มศึกษาแล้วเขาก็เลี้ยงเป็นจริงเป็นจังตอนนี้ก็เลี้ยงเยอะค่ะ เราก็เลยรับมาทีละ50โล100โลอะค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าสาขาเรามีหลายร้านนะคะ ก็เลยรับมาเยอะนิดนึง
อื มค่ะ
โลนึงก็ประมาณ
20 บาทครับพี่เอาอะไรดีครับผม
อื ม
ค่ะ
แล้วพี่ขายงานนี้ประจำเอ้ยไม่ใช่ดิงานแบบนี้หรือว่าเดินออกสายบูธหรือว่าตามตลาดบ้านตัวเองหรืออะไรเงี้ย
อ๋อก็มีออกงานอีเวนต์แบบนี้ค่ะ มีไปงานไหนก็ไปตามมีคาราวานไปประมาณ 3-4 ร้าน แล้วก็มีตลาดนัดอยู่แถวปทุมอะค่ะ
อืม
ก็ลงแถวตลาดเมืองเอก
ค่ะ
มีตลาดนานา แล้วก็แถวพญาปทุมมานะคะ แล้วก็ตอนนี้มีงานอยู่ที่วัดนาวงนะคะ มีแมลงเหมือนกันหมดเลย
อืม
แล้วก็
แล้วขอถามหน่อยค่ะว่ ขายยังไง ตักตวงหรือนับตัวค่ะ
อ๋อ ตัวนี้เราจะตักเป็นประมาณนี้นะคะ ประมาณเนี้ยก็คือ10 บาท
10 บาทนะคะ
ใช่ค่ะ ประมาณนี้10 บาท
กระบวยนี้ทัพพีนี้นะคะ ก็คือ10 บาทนะคะ หรือว่าใครจะสั่งมากกว่านี้ก็ได้นะคะ
ค่ะ
แล้ว การตอบรับเป็นยังไงบ้างคะเวลาลูกค้าเดินเข้ามาเนี่ย ลูกค้าชี้ด้วงเลยหรือว่าแบบว่าพี่ต้องแนะนำ
ใช่บางคนเขาก็สะดุดตา เพราะว่ามันมีด้วงสาคูอย่างอื่นมันก็จะมีทั่วไปใช่ไหมคะแต่ด้วงสาคูเป็นสินค้าที่แบบไม่ค่อยมีไงก็เลยเขาก็จะสะดุดตาตัวนี้เขาก็จะเอ้ยชี้ด้วงมีด้วงอะไรอย่างเงี้ย บางคนเขาก็ชอบกินเขาก็กลับมาซื้ออีกค่ะ
อ๋อคือถ้าลูกค้าเดินมาปุ๊บด้วงเนี่ยมันจะเห็นแล้วมันจะสะดุดตาเลยลูกค้าก็สั่งเองได้เลยนะคะหรือพี่เขาก็จะมีการแนะนำบ้างนะคะ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ว่ามันเป็นด้วงมะพร้าวด้วงสาคูนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ขณะที่เรากำลังยืนถ่ายนะคะ ก็มีลูกค้านะคะ มาสั่งด้วงทอดจ้านี่ค่ะ มาถึงก็ชี้ถามเลยนะคะ ว่าอันนี้คือตัวอะไรเนาะด้วงมะพร้าว <laughs> ลูกค้ากำลังสั่งนะนี่น้องกำลังทำอยู่เลยค่ะ
20 บาทจ้า
น้องคล่องมากอะตักตวงปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลย
ครับ
เมื่อกี้ฟ้ารู้เรื่องว่าการขายไปยังไงแล้วนะคะ ก็ฟ้าขอถามอีกนิดนึงว่าก่อนที่จะนำมาทอดนำมาขายเนี่ย มีวิธีการทอดยังไงนะคะ เตรียมของยังไงค่ะ เตรียมด้วง
ขั้นตอนแรกนะคะ ตอนแรกมันจะเป็นตัวสดๆที่เขาเลี้ยงในกระมังนะคะแล้วก็เราก็นำมาน็อกใส่น้ำแข็งแล้วก็แช่ฟรีซแข็งๆไว้นะคะ
เท่าไหร่นะจ๊ะ
ก่อนที่จะทอดก็นำมาล้างก่อน ล้างด้วยน้ำสะอาดนะคะ แล้วก็ทิ้งให้สะเด็ดน้ำแล้วก็น้องเขาจะเป็นคนทอด
ค่ะ
เดี๋ยวให้น้องเขาอธิบายการทอดนะคะ
โอเคค่ะ
ทิ้งไว้
เดี๋ยวไปดูน้อง เดี๋ยวให้น้องอธิบายนะคะ เรื่องการทอดเนาะน้องทอดเก่งมากค่ะนี่ โอเคค่ะ มา
ครับ
ค่ะขอถามนิด พี่ขอถามนิดนึงค่ะวิธีการทอดเนี่ยปกติอะวิธีการทอดด้วงเนี่ยปกติอะถ้าตัวพี่เองอะถ้าตัวฟ้าเองอะจะตัดปากค่ะ
ครับผม
แต่มีวิธีการยังไงทำไมถึงไม่ตัดปากแล้วทอดยังไง ให้มันพองฟูสวยแบบนี้ค่ะ
ผมทอดสองรอบอะครับผม
อ๋อ
ใช่
ทอดสองรอบเหมือนกันค่ะ ก็
แล้วก็ตอนแรกผมเอาลงกระทะปล่อยไว้ประมาณสัก5 นาทีแล้วก็เอาขึ้นมา พักไว้ปล่อยให้น้ำมันร้อนแล้วก็ลงอีกทีหนึ่งพี่
ค่ะ
ใช่
ทำไมถึงไม่ตัดปากคะ
ไม่ตัดพี่เพราะว่า
มีเวลา
อ๋อแต่ว่ามันไม่ระเบิดไม่กระเด็นใช่ไหมคะ
ไม่ ระเบิดครับผม
อ๋ออันนี้เป็นความรู้ของฟ้าด้วยโอเคค่ะ
ครับผม
<laughs> ก็ดีขอบคุณค่ะ
ครับผม
เพราะวันหนึ่งอ่ะบางทีมันขายได้จำนวนเยอะมันไม่มีเวลาเด็กเขาจะขายแค่คนเดียวแล้วเขาต้องทอดด้วยขายด้วยก็จะไม่มีเวลาที่จะมานั่งตัดเขาก็เลยหาวิธีที่ทอดแล้วเพื่อที่จะไม่ต้องเสียเวลาค่ะ เขาก็ได้วิธีของเขา มันเป็นวิธีของแต่ละบุคคล
ใช่ค่ะใช่ส่วนฟ้าเองก็ยังต้องตัดปากเลยนะกลัวมันระเบิดเนาะนี่ดูที่ด้วงค่ะคือเนี่ยค่ะน้องเขาจะไม่ตัดปากนะคะเนี่ยค่ะ
อะไรจ๊ะ 20 30 รวมได้สแกนได้
พี่สาวเขาก็บอกว่ามีวิธีการทอดที่มันไม่ให้ระเบิดนะคะทอดสองรอบค่ะ นี่ค่ะตัวด้วงตัวใหญ่มากนะคะดูดิ
ใช่
ตัวใหญ่กว่านิ้วก้อยอีกอ่ะ
เอาเท่าไหร่จ๊ะ
เออค่ะ
30
ปีที่แล้วพี่ได้มาขายงานนี้ไหมแล้วมีหรือเปล่าคะ
มาค่ะมาทุกปีไม่มีด้วงค่ะ
ไม่มีด้วงนะคะปีที่แล้วอันนี้ปีแรกใช่ไหมคะที่มีด้วงอ๋อ
ใช่ค่ะ
อะไรพอแล้วผมถามได้
ทำให้ ก็ปีนี้นะคะก็จะทำให้คนรู้จักด้วงไปด้วยนะคะว่ามันมีแล้วเนาะใครที่อยากกินด้วงนะคะก็ฝากร้านนี้ด้วยนะคะค่ะพี่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
พี่เชย
ร้านผาสุกค่ะ
ฝากไปแล้วผาสุกนะคะ
พี่ผานะคะ
ค่ะ
อยู่ที่งานสะพานนะคะอยู่เส้นเจ้าแม่กาหลงค่ะแล้วก็อีกร้านหนึ่งอยู่หน้าเวทีนะคะอีกร้านหนึ่งอยู่เส้นกาชาดค่ะ มีสามร้าน
ค่ะ 3 ร้านพี่เขามี3 ร้านนะคะเดี๋ยวยังไงเราก็ตามเขาไปดูร้านที่เขาน่าจะ ร้านเดียวกันนะเนาะโอเคค่ะ
ใช่ค่ะหน้าร้านเหมือนกันค่ะ
ค่ะยังไงค่ะก็ขอบคุณด้วยนะคะที่ให้ความรู้เนาะค่ะก็ โอเคค่ะก็ถามพี่เขาแล้วเนาะว่าพี่เขาได้ด้วงมาจากไหนพี่เขาได้ด้วงมาจากเพื่อนพี่เขานะคะที่เลี้ยงอยู่ที่ปทุมเนาะเป็นเพื่อนๆกันรับมาทีก็รับมาทีละ50 โล60 โลอะไรเงี้ยค่ะก็พี่เขาบอกไปแล้วเนาะโอเคค่ะการที่มีด้วงแล้ว ก็พอด้วงแล้วก็มาเลี้ยงเองก็มาทอดขายเองได้นะคะหรือว่าเราแบบ ทำส่งร้านตามแมลงทอดได้นะคะเดินเข้าไปเลยถามเลยว่าต้องการด้วงไหมคะเป็นแมลงทอดแบบนี้นะโอเคก็ฝากร้านพี่เขาด้วยนะคะโอเค
มีเบอร์โทรด้วยนะคะ
เจ้านี้ไม่มีด้วงนะ แต่ไม่มีนะคะแต่เราก็มีโอกาสถ้าเรามาขายอ่ะร้านนี้แซ่บอยู่นะ ร้านแมลงทอดเด้อ
ทางนั้นร้อนใหม่ๆ20 30อะไรครับวันนี้ครับโห
ร้านนี้แซ่บเด้อแซ่บเด้อ ใคร ใครมาเที่ยวเนาะแล้วก็แบบว่าใครเลี้ยงด้วงนะก็เดินสามารถเดินติดต่อได้เลยนะคะว่าต้องการด้วงมาขายด้วยไหมในร้านแมลงทอดแบบนี้นะคะเนี่ย เผื่อจะเป็นไอเดียกับการเลี้ยงด้วงแล้วก็อยากขายด้วงได้นะคะก็เนี่ยค่ะร้านแมลงแบบนี้นะเผื่อแบบว่า ร้านนี้ยังไม่มีด้วยนะถ้าเดินไปเที่ยวในงานเนี่ยถ้าเราเจอร้านแมลงทอดแล้วร้านไหนยังไม่มีใช่ไหมเราก็สามารถเข้าไปคุยกับเขาได้เลยนะคะว่าเนี่ยเป็นร้านแมลงทอดสนใจด้วงหรือเปล่าคะมันก็เป็นแมลงชนิดหนึ่งเนาะนี่ค่ะเห็นไหม ฟ้าชี้โอกาสชี้ช่อง หาให้นะคะ พี่เขาสนใจด้วงเนาะค่ะ ก็เดี๋ยวจะแลกเบอร์กันนะคะ ขอเบอร์ติดต่อ ค่ะ ถ้าสมมติว่าเรามาขายพี่เขาแบบพี่เขาจะเอาเลยเหรอ ขอเบอร์หน่อยค่ะ เดี๋ยวหนูโทรมาถามว่า จะรับกี่โล พี่ชื่ออะไรคะ โอเคค่ะ ยิงปืนไหมล่ะ โอ้โห อันนี้ก็แมลงทอดนะคะ อันนี้มีทั้งทอดรอบเดียวแล้วก็ทอดสองรอบค่ะ เดี๋ยวไปถามพี่เขานะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือทอดรอบเดียวใช่ไหมคะค่ะ แล้วก็อันนี้ทอดสองรอบนะคะ ตัวใหญ่มากนะดูดิ ใครมาเที่ยวงานสะพานก็แวะมานาร้านพี่เขาได้นะคะ อยู่ตรง บูธของเล่นค่ะ แถวโซนของเล่นนะคะ นี่ค่ะทอดรอบเดียวก็แซ่บนะทอดสองรอบก็แซ่บนะคะ ร้านพี่เขานะ ร้านนี้ร้านเดียวกับข้างหน้า กำลังทอดเลย